หมูหมูครบหมากกะบกทุกคนอ่ะเดี๋ยวสิเข้าเบิ่งมันสิได้ตุยบ่นะได้ยินอยู่เสียงมันปักปักปักนี่ทุกคนห้าบาทได้เฮาได้ยินนะทุกคนเลยมันยำนะคนยังบีเห็นหมูอยู่นะเจ้าเป็นได้เลย
ไม่ใหญ่ไปเลยลูกเห็นแพง
เออ
ลูกมันเห็นแพง
พอว่าหมูนะ
บ่
พอไฟสองสามเธอก็แม่งกังเว้นจะได้ยินแล้วจากบาทเนี่ย
โอ้อยู่ใช่เลย
ไม้สามร้อนนี่แล้วบ่ครับ
เลย
นี่ทางเฮานี่มีใบเอาอาหารเช้าทุกคนปิ้งอีเห็นสามปิ้งนะ
แพงน้อยตัวนึงมาอยู่สองคน
เห็นเพลงน้อยตัวหนึ่งเหมือนกัน นี่มันสวัสดเลยเอาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะสบายดีตอนค่ำวันนี้กำลังเดินทางเข้าป่าให้น้องเอ้ยวันนี้แล้วเว้ยค่ำก็เลยเข้าป่าอีกมือนึงนะไปครับตาคนวัดสองคนพอดีอ้อไปก็ห้าโมงทุกคนเลยค่อยหากันมาแต่เวฝนตกแห้งเลยน้ำท่วมนี่เนาะปอตัวมาเลยเอาเดินทางก่อนเข้าใจมาแต่ให้
เลย
เอากุญแจน้ำเข่าทุกคนเลยอ่ะพอดีวังกี้นี่เขาใจเพิ่นมาแต่ให้นะเลี้ยงโง่เลี้ยงควายเลยเอากระแจน้ำเข่าทุกคนในรถอยู่นี่มีมีกระแจนะมีกระแจสองโตนึงยันรถซ้อนรถเพ่นะหมานแค่นี้เด้อไปก็ได้อยู่ในกินแค่เดียวทุกคนเลยข้าวตอนค่ำก็สบายในนึงทุกคนเลยอาศัยไปฮอดแล้วก็ไปก้านเลยนะก้านเราไปน้ำ
เชื่อเชื่อ
เดี๋ยวแต่เก่ามีเชือกดึงจ้องพวก
บ่เชื่อเชื่อเนี่ย
แต่เมื่อแล้วมันเห็นแต่ตักเกอร์ดินมาจ้องอ่ะเอาทุกคนพอดีเดินทางเข้ามาฮอดป่าโอ้ตัวเส้นทางนะตูนนองเลิกกันลิฟต์นองเลิกกันลิฟต์ยาแล้วก็ไม้ฮักทับทางทางทางไม่มาฮอดเก้าโมงเลยเก้าโมงกว่าๆเลยเดี๋ยวพอดีพักผ่อนได้เหือได้แห้งมันจังไปหาการหาเยื่องกันเลยตักอันต้มน้ำกาแฟอยู่นะ
ไปทางลูก
เดี๋ยว ดังไฟมันดังไฟเนี้ยบนอยู่บนนอนกับมองเก้านะทำกับพุ่งน้อยแล้วเฮากลางพยางปะไว้นี่รอบนี้นี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวเลยได้มาสองคนมากลางคืนซ้ำพอดีแล้วเวะค้ำเนี่ยเลยกับแม่ต้องเลยเอาถ้าลุ้นเบิ่งน้ำเดียวคันได้ก็ถือว่ามานคันบ่ได้ก็ถือว่าโมฆะ เดี๋ยวออกไปย่างเบิ่ง แถวๆนี้ก่อนทุกคนเลย บางทีพบพอหมูพบมากระบกนะ เห็นกินมะแกงไก่ยามนี้นะ กินมาอันกระดูกเควดมาดำๆซ้ำกับปั้นนี่ทุกคนเลย แยกเดี๋ยวไปนะไปก็บิดนเนาะแล้วจังมานอนมื้ออื่นเช้าจังสิไปหาลาดเช้ามื้อนี้ไม่ได้นอนจักดีเลยทุกคนคันไปเมื่อคืนนะ หยุบรันซ้ำทุกคนเลยนก บินไปแล้วปุ๊ อืมหอยเห็นทุกคนเลย แต่ว่าเนี่ยบ่พบมันนะ หอยเห็ด เดี๋ยวสิกัดการดอกเลยทุกคน เสือมงอยู่ตรงไม้มันก็มีนะ หมูครบมากระบอกทุกคน อ่ะเดี๋ยวสิเข้าเบิ่ง มันสิได้ตุยบ่นะ ได้ยินอยู่เสียงมัน ปักปักปักนี่ทุกคน ห้าบาทได้เฮาได้ยินนะ เดี๋ยวสิเข้าเบิ่งนะ มันดูเต็มหมดทุกคนเลยได้ มันอบมากระบอกต่อหน้านี่เด้ๆนะ คอยชอบมาไปแล้ว มันเงียบทุกคน เอาเดี๋ยวดักพังมือก่อน มันกินไม่ไหม้อันมันกินนะทุกคนนะนี่ ขอยังมีเห็นหมูนะ จะไปไม่เลย ไม่ยินแต่เสียงมันครบจะเมยเยื่องนะ มันดุดโถมันเลย ดุดนะ หมูคือละลายตัวทุกคนเลย จะเมยเยื่องนะมีเห็น ได้ยินแต่เสียงมัน แต่ว่ามันอยู่บ่ไกลแต่ว่าเขาเยื่องมีเห็น เสียดายเลย ได้ยินแต่เสียงมันทุกคน แต่ว่าเฮาไปละมิด เยื่องไปละมิดนะ ออกมาครบอีกหมูนะ เดี๋ยวสิเฮาไปเบิ่งอีกก่อน หมูวายใหญ่ ทุกคนเลย มันยำนะ คนยังบีเห็นหมูนี่นะเจ้าเป็นได้เลย โอ้ย นะนี่ นี่มันปะอ่อนนะตัวนี้ กินทันเมื่อซ้ำ ทันยำซ้ำนะ มันยำนะ ไม่ไม่อยู่ทุกคนเลย ของครบตุบตับตุบตับคนเอามามิด ยังหาไม่เห็นมันนะ เต็มไหมมันกินโทษที เอาไปเรื่องกกไหมทุกคนเลย สามกกเลยพอหมู ไม่ได้งับจากตัว เอาทุกคน มื้อนี้พอแต่เยาะมันนะ พอหมูสองสามเถอะทุกคนเลย มันมีเห็นแม้นกลางเว้นจะได้แต่จากสองบาทสามบาท เมื่อหานอนพักผ่อนเพื่อทุกคนเลย มื้ออื่นเช้าก่อน จังไปเว้นมัน มันกินมากบกขนาดทุกคนเลย ครบตบแตบตบแตบเยื่องมีเห็นมันนะ พอแต่เยาะมันทุกคนเลย หมูเด้เป็นหมูเป็นหมูตามเบิ่งนะห้อยมันนะบักใหญ่ๆทั้งหมดแต่ละห้อยนะ
รู้เลย
เอา มาฮอดที่พักทุกคน อาจารย์ของวันจี้เราที มาแล้วเมื่อแรกอ่ะ
มาแล้ว
ตรงไงเนาะ
ลูกเห็น ไม่ใหญ่ไปเลยลูกเห็นแพง ลูกมันเห็นแพง
พอว่ามูละ
บ่
พอเพื่อสองสามเธอก็แม่งกังเว้นจะได้ยินแล้วจากบาทนี่นะ
โย่อยู่ใช่เลย
ไม้สามร้อนนี่แล้วบ่ครับ
เลย
นี่ทางเฮานี่มีใบมาไว้จ้ะปะนี่
มันยังขนาดอยู่ฮะน้อง
อ่ะ
ยังน้อยจ้ะ
หมูหมูเฮ้ย
หลายตัว
ทึกลีหมูนะถ้าหมู่บ้าน ตอบแตบตอบแตบเฮาไปมิด ไปผู้
อืม
ไปผู้กะตุตัดตุตัดอยู่เฮาไปมิด
อ๋อ
มืดอยู่เอง
มันท้าอาจารย์แล้วนะ ท้าอาจารย์เฮ็ดเอง
<laughs> เอ้า มีแต่ทาเพิ่นจี้นี่ยากก่อนทุกคนมานแล้วมื้อนี้นะ เอาทุกคน ฮะ หมูครบเดี๋ยวอีกอากอีกอากทุกคนเลย เดี๋ยวไปรับก่อนนะ พอดีเฮาเฮาไปมันกินมากกระบอกมันไปเรื่อยๆทุกคนเลยหมูสามสี่ตัวเลยทุกคนเลยเขานำไปเรื่อยนะ พอดีโคเนื้อท่านแล้วสับกระจานคนวัดนะพอดีออกมากนะ เดี๋ยวค่อยไปรัด ขึ้นแม่งกลางเว้นนะมีโอกาสอยู่ทุกคนเลย สงสัยว่าทองได้ซับอยู่กันกลางเว้นนะ นี่เป็นกลางคืนนะมีเห็ดมัน เนี่ยมันกินมากกระบอกทุกคนเลย มันกินแบบมันไม่ได้ตับตับหมูนี่นะแบบมันย่ำกินทุกคนเลย ไปไปรัดก่อน ตัว โอ้ทุกคน เฮาพอหมูในคืนนี้นี่ สี่เธอแล้วนะ บาดก็คือทั้งหมดแต่ว่าพอเห็น หมดปัญญาทุกคนเลย แล้ว มันมีเห็นทุกคนเว้นว้าวด้วย คันเห็นนี่มาท่องจัดไปได้สามสี่บาทมันนี้นะ บาทก็คือทั้งหมดนะกลางคืนนะ ปอตัว โอ้ไม่ได้ขี้โม้เลยทุกคนเลยตั้งแต่มาป่านทรอบนี้แล้วขนาดเลย มันกินมากกระบกทุกคนเข้าไปลาดตามคลองมันนะ แนวมองนี่เฮากายแล้วนะไปลาดมองหน้าอีก มันไปตามแล้วมันทุกคน โอ้ยทุกคนเลย นี่ไปไม่ไหม้ทุกคนเลย นะ มันเล่นะ แต่ว่าท้องมีเห็นมันเยอะนะน้องมันก็ดิ อืมทุกคนเลย โชว์แม่เลย ไปรับก่อน กินมักบกทุกคนเลย เขาเลิกกกแล้วค่อยรัดนะ ท่านพูดท่านโคกก หาเด้อไม่ได้ยิงมันนะ หมูทุกคนเลย มีเห็นมันนะมาท่องย่อมนะ นักไปแล้วเมื่อกี้นะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยทุกคนเลย หัวใจเต้นจนจะโดนเลย มือพอเลย มีเห็นมันเลยสิ เอาให้มันแจ้งก่อนทุกคนเลย จังหาช้อนหมูกะกูจักอยู่ชุดมันอยู่กะแต่ว่าเราลงป่าเบี้ยข้างไปนะเดี๋ยวนี้นะ เมื่อที่เลาะไปเลาะมาเลย ทามแจ้งหูแจ้งตาก่อน จึงลุยต่อเลยนะ ที่เมื่อก็เมื่อได้หลงทาง หาทางออกได้เลยก็รีลัดเสาเลย ฮะแจ้งนะทุกคนเลย ถ้าท่านแจ้งคักนะ แจ้งหูแจ้งตาเลยทุกคนเลย หมดคืนเลย อ้อมหมูหากระเพาะหมูห้าเถอะ ยังไม่ได้ซัดจากบาทนะ มันกินมากกระบกทุกคนเลย คอยพระอยู่นี่เกินนี่นะ คอยลงป่า คอยออกได้แล้ววันนี้คอยเฮามาซ้อนใหม่บัดนี้ มันน่าจะยังอยู่บ่ไกลจากแถวนี้ หมูวังสี่ห้าโตทุกคนเลย ตุดโตมันนะทุกคนเลย หมูนะ ไวเลย เดี๋ยวซ้อนออกมาก่อน ไปในเรื่องหมูนี่ เอาทุกคน พอดีกลับมานะ ไปนำหมูกะ พอหมูห้าเทอมคืนนี้นะ บ่ได้จักบาทนะตัว มัน อันนั้นทุกคนมันทางดังคือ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 นึงนะแต่ว่าห้ามมีเห็นมัน <laughs> เยื่องครบจะเมื่อเยื่องคืนนี่นะครบมากระบอกก็ครบบอกแป๊กบอกแป๊กเอาไปสมอยอยู่ แล้วมีเห็นเมื่อเยื่องนะ พอดีไปลัดทั้งเลยก็พออยู่หมูนะหมูหมูนึง หมูน้อย ประมาณซอกปลายเถอะเวิด แต่ว่ามามองนี้มีแต่หมูใหญ่เถอะเวิดทุกคนเลย พอตัวหอย มันก็หลายบ่อนที่มันกินมากระบกเมื่อคืนนะ คอยไปสอนเบิ่งพอตัว บ่ไหวทุกคนเมย จะรับอยู่นี่ก็ไปแต่คืนนี่แจ้งมับ นี่ก็เคยฮอดแปดโมงแล้วมาฮอดกะ มานึ่งข้าวไว้แล้วจึงโคเนื้อนะเออ มาคนวันเพิ่นมาก่อนมีหึงไปเลยดอกเพิ่นได้เห็นตัวนึงเมื่อคืนนี้นะ อ่ะ นึ่งข้าวทาเพิ่นก่อน เอา ใจคอยวันมาหายไม่ได้หมูบ่ ความเขาคอยทิมล่ะ
คุบน้องกระท่าน
คอยลงไปตั้งน้ำทุกคน ล้างเปล่าล้างเผยมาเศร้าเข้าใส่ ติวเข้ามันน้อย มาเลยไอ้ความล่ะ โอ้ยตายแล้วกันนี่
ผู้ท้องแก้ช่วงหัวนอนเด้อเจ้าเด้อเจ้าเป็นผู้หนึ่ง
หนุ่มเกลียวยังเฮ้ย
คอยเฝ้าคอยนั่งอยู่ผู้
อยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้ว
งุยงุยมาพูดกับเลนนึงคือท่าน
เฮ้ยลึกเนาะใครแล้วยังได้กินอยู่
ยังยังเลยอยู่เลย
เนี่ย อ่ะขออนุญาตใบคำไว้พี่น้องเออมันความละไม่เลยสะ
เอ้ยตายแล้วโคมมาหนึ่งกับพี่คุมลูกทองเอ้ย
กิน อ่าได้กินอยู่ดอก
ยาน้ำมันลอยน้ำมันเฮทุกคนเลยจ้ะ
อ่า
คลำบ่
บ่มีเลยกะหล่ำ
เนี่ยกระลำมัน มันหนึ่งความบุ
เอาอาหารเช้าทุกคน ปิ้งอีเห็น สามปิ้งนะ
แข็งน้อยตัวนึงมานิ้วสองคน
เห็นเพลงน้อยตัวหนึ่งเหมือนกัน นี่ มันจะสวัสดเลย ให้มันสุกจนพากันกินข้าวกินน้ำ อืม ปิ้งซีนเห็น คุยแจ่ว อืม
ตัวหาว่าพันต้น
ยัง
มาห้องกัน
อ่าตัว เอาตากวนมาละ ไม่ได้นอน
เยอะเท่าหมู
อืม อืม กินข้าวกินน้ำยาแน่นอน ต้องขับไม่ไหว ทำไม่นอนไม่รอดนะ อืม โยนหน่อยพอหน่อยพอไปพอตลอด มันออกกลางคืนพ่อไปหาเงินกลางเว้นไม่ได้เนอะ
เห็นแมลงก็ยังไปนำ
ขับด้วย อืม อืม
มะนาวเลยใช่ไหมล่ะบ่
โคตรละ เสือ เพชรอะไรเจียวเลย
อืม
นังยอจัง
ยังยอต่ำเนาะ
อืม
ปิงเห็นเลย หนังกรอบ มีมันไม่เห็นยังมั้ง
ใส่ลม
เห็นอมจะมั่นขนาดไหนอมเนี่ย นกบ่
ลงหก อืม
เกินอีสมองป่ายหอดแล้วเนาะ
หอดนะมาเสา
หาต้นพันเกต
ต่างกันทางมา
ทางทางแล้ว โอ้ผ่านได้ นี่ล่ะ
เอา
สามโพเนี่ย
มาฮอดแล้วบัดนี้
โอ้ยไหนนี่
นี่เลย
บัดดีบัดดี
ไอ้คือข้างเริงข้างย่านทั้งหมดก็
แห้งผลมามทาง
เฮ้ยมีผลจะมีบัตรเอามาขายให้ได้ไหม
ตกบางแห้งเรื่องมามทางนะ
เออ
อยู่มาเนาะผุดต้องนึกว่า
ครบทีมมานี่
อยู่ว่านะได้หูยิงเต้ ไปนี่แต่เป้งปัง
ในพานหน่อไม้ ในพานนั้นในพานกระเหาะ อันนี้ดี
ทางป้า
ในพานพี่ในพานกับพาดนะพี่
อะไรกับปาดน้ำมันเธอ
อันนี้ดีเฮ้ย
มันให้เลยนี่เจ็ด เจ็ดน่ามีไป เจ้าเป็นโน่เลย
เอา
อ้าวเชื่อเลย
มาพบพอกันบัดนี้วุ่นวายกันนะเลย สี่ในพานมาพอกัน
ฉี่คนเช้าเฮ็ด
มาแล้วแรงนะมันมา
เลิกเป็นโน่นะ
วันนี้เลย เมื่อหน่อไม้ดาประจันนี่วันนี้
นี่เลยรอละ รอกินไม่ได้
โดนกับน้ำพันปลาชิวกินไม่ได้
พอดีพากันกินข้าวกินน้ำจังออกอาหารแล้วแรงอีกทุกคนเลย พอดีสี่โมงอันนี้เขาก็นอนหากระลุกนะ ไปไม่ได้ทุกคนเลยมดแห้งข้างนี้เลย
ผมตกนี้อยู่วะ ผมตกจากนี้เลยวะ
มีผล
จกมาเยอะ
อ่า
บา
เออเนาะห้ามตะชูมาแล้ว
ทำดูจคนเนี่ย
คนมีหมาน
มันแห้งยังไงพวก
มันมันได้แซ่บตาแล้วผลในกัดเป๊ะยีบอยู่
เออ
กับลูกค้านะ
นบบ่ตกบ่ตกเมื่อให้ไปละ
ข้าเราจะตก
หน้าเพ้อกระเดงกันเลย
อ้าว
น่าจะเอาหมดเลยมาก่อน
สบายเมื่อยังไม่ได้หมูเนาะ
ปิ้งอันคาเห็นนี่ก่อนทุกคน
กินไปเฉพาะ
พากันนั้น
เจอรถเขา
เขาเพิ่ง
กินข้าวกินน้ำ
กินข้าว